มันจะมีวิชาหนึ่งนะครับในคณะนิติศาสตร์รามคำแหงเนี่ยที่ถือว่าเป็นวิชาหนึ่งที่หินมากๆเลยนะก็คือยากมากๆเลยแล้วมันดันมาอยู่เป็นวิชาของปีหนึ่ง นะครับนั่นก็คือวิชากฎหมายมหาชนนะครับ วิชานี้เป็นวิชาที่ผมบอกตามตรงว่าถ้าเราดูในแบบผลสอบนะที่ออกมาในบอร์ดเวลาติดบอร์ด ผลสอบเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าขีดแดงเนี่ยคือยาวไปหมดเลย นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าคนสอบผ่านเนี่ยน้อยมากนะครับในแต่ละเทอมซึ่งตอนที่ผมเข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์แรกๆเนี่ยผมบอกตามตรงว่าผมก็กลัววิชานี้มากนะนะครับก็กลัวว่าตัวเองจะสอบไม่ผ่านเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเป็นเทอมแรกด้วยเราก็ เพิ่งแบบเพิ่งเพิ่งมาสอบกฎหมายเป็นเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับแล้วก็มาเจอวิชาเนี้ยนะโอ้โหทีนี้แบบเครียดเลยนะครับแต่สุดท้ายก็สามารถที่จะสอบผ่านมาได้นะครับทีเนี้ยพอผมเห็นวิชากฎหมายมหาชนเนี่ยเพื่อนบางคนผมนะคือแบบไม่ผ่านสักทีไม่ผ่านสักทีลงกี่รอบกี่รอบไม่ผ่านก็มีนะครับ ผมก็เลยลองมาคิดดิเอ้ยเออทำไมวิชาเนี้ยทำไมวิชากฎหมายมหาชนเนี่ยมันถึงแบบคนถึงสอบผ่านกันน้อยจังเลยนะครับเพราะฉะนั้นในพอดแคสต์ episode นี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงหัวข้อที่ชื่อว่าสาเหตุที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอบไม่ผ่านวิชากฎหมายมหาชนนะครับซึ่งผม list ออกมาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณสามข้อด้วยกันนะครับที่ผมลองลองลองคิดจากตัวผมเองนะแล้วก็ลองดูจากคนส่วนใหญ่เนี่ยว่าเฮ้ยทำไมถึงสอบไม่ผ่านกันนะครับแล้วถ้าเรารู้สาเหตุเนี่ยเราก็จะได้รู้ไงว่าเราจะต้องไปแก้ตรงจุดไหนเพื่อให้เราสามารถที่จะสอบผ่านได้แบบไม่ยากจนเกินไปเนาะ โอเคนะครับมาเริ่มกันทีละข้อนะครับข้อแรกนะครับก็คือความไม่คุ้นชินของข้อสอบ อ่ะความไม่คุ้นชินของข้อสอบนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราเรียนมัธยมเนี่ยนะครับเราจะเจอข้อสอบที่แบบส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อสอบช้อยใช่ไหม เราจะไม่ค่อยเจอข้อสอบแบบเขียนเท่าไหร่ข้อสอบแบบอัตนัยเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้เจอเยอะใช่ไหมครับตอนมัธยมหรือถ้ามีข้อสอบอัตนัยก็จริงนะครับแต่มันก็จะเป็นแบบในในรูปแบบที่แบบเติมคำอ่ะเออใช่ป่ะมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรข้อสอบไหนที่มันจะต้องมาเขียนเป็นหน้าหน้าเขียนหน้าสองหน้าต่อข้อนะครับผมจริงไหม พอเราพอเราเจอแบบนั้นมาตลอดแล้วจู่ๆเราเข้ามาเรียนในมหาลัยนะครับเข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์นะครับแล้วมาเจอเป็นวิชาแรกด้วยนะนะครับมาเจอเป็นวิชาแรกด้วยนะอ้าวตายแล้ว อาจารย์บอกว่า ถ้าไม่เขียนสองหน้าเนี่ยโอกาสผ่านยากต่อข้อนะครับ โอ้คราวนี้แบบเป็นไงคนที่ไม่ไม่คุ้นชินเป็นไงโอ้โหจะเขียนอะไรว่าสองหน้าถามคำถามบรรทัดเดียวเนี่ยแต่ต้องตอบสองหน้าเนี่ย จะเอาอะไรไปตอบวะเนี่ยใช่ไหมนะครับ นี่แหละอันนี้คือข้อแรกที่ผมคิดเลยว่ามันคือข้อนี้แหละที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยสอบไม่ผ่านนะครับพอไม่คุ้นชินมันหมายความว่าอะไรครับพอไม่คุ้นชินเวลาต้องไปตอบเป็นไง ก็เขียนได้น้อยนะครับเขียนได้นิดหนึ่งหรือบางคนแบบอยากเขียนให้ได้เยอะเขียนวนแม่งเลยอ่ะเอามาวนใหม่อ่ะเขียนตอบแล้ววนไปเรื่อยให้มันเยอะ แล้วมันจะผ่านได้ไงนะครับนะครับเพราะนั่นนี่คือปัจจัยแรกเลยคือความไม่คุ้นชินของข้อสอบนะวิธีแก้นะครับในข้อนี้ง่ายๆนะครับง่ายๆเลยก็คือ อ่านหนังสือเยอะๆเอาจริงๆนะ วิธีแก้ที่ดีที่สุดคืออ่านหนังสือเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชากฎหมายมหาชนเนี่ยพยายามอ่านหนังสือนะครับและทำความเข้าใจในภาพรวมกฎหมายในรายละเอียดต่างๆคือทำความเข้าใจให้หมดอ่ะแล้วที่สำคัญคือเวลาตอบข้อสอบนะครับ เวลาตอบข้อสอบให้เค้นทุกความรู้ที่มันเกี่ยวเนื่องกับคำถามที่อาจารย์ถามใส่ไปให้หมดเลย คือให้เราคิดแบบนี้นะครับวิธีแก้ข้อนี้นะให้เราคิดแบบนี้เวลาเราตอบข้อสอบเนี่ยให้เราคิดไว้เลยว่า ทำยังไงให้อาจารย์เห็นว่ากูรู้เรื่องนี้เยอะเออ เอางี้เลยสมมุติอ่ะคำถามถามมากฎหมายมหาชนคืออะไรอ่ะสมมุตินะถามมาแค่นี้ ทำยังไงให้อาจารย์เห็นว่าเรารู้เรื่องนี้แบบเยอะมากรู้ลึก สาธยายไปให้หมดเลยนะครับไม่ต้องรีบตอบก็ได้นะอ่ะกฎหมายมหาชนคืออะไรใช่ไหมเกริ่นที่มาก่อนอ่ะกฎหมายในโลกนี้นะครับมีแบบนี้แบบนี้อ่ะ แล้วกฎหมายในประเทศไทยก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วค่อยย่อยลงมาก็จะมีเป็นอย่างหนึ่งก็จะเป็นกฎหมายมหาชนแล้วก็ค่อยๆแตกรายละเอียดขยายความไปใส่สิ่งที่เรารู้ไปให้หมดนะครับ แบบนี้มันจะทำให้เราเขียนได้เยอะโอเคไหมแบบนี้มันทำให้เราเขียนได้เยอะนะครับซึ่งสิ่งที่จะทำให้เราทำแบบนี้ได้คืออะไร ก็ต้องอ่านเยอะๆนะครับก็ต้องอ่านเยอะแล้วก็ต้องเข้าใจเนื้อหามันให้เยอะๆด้วยนะครับ นะวิธีแก้เรื่องนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่ไงก็ตามนะครับ พยายามฝึกเขียนด้วยนะครับพยายามฝึกเขียนด้วยนะครับมันจะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราความรู้ที่มันอยู่ในหัวเราอะเราสามารถถ่ายทอดออกมาได้มากน้อยแค่ไหนโอเคไหมนะครับถ้าเราฝึกแบบนี้ได้ผมคิดว่าปัญหาข้อแรกก็จะจบไปก็จะไม่ไม่เป็นปัญหานะครับสาเหตุข้อแรกก็สามารถที่จะปัดตกได้เลย นะครับอ่ะต่อมามาดูข้อที่สองนะครับสาเหตุข้อที่สองก็คือ เนื้อหาที่ไม่ใช่เรื่องใกล้ตัว นะครับต้องบอกกันว่าจริงๆอ่ะกฎหมายมหาชนอ่ะมันจริงๆมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะจริงๆเพราะว่าเราก็อยู่ภายใต้ กฎหมายพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ อ่ะแต่ในแง่ของการเรียน อ่าในแง่ของการเรียนเวลาเราไปเรียนถามจริง ตอนเราเรียนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเราเราเราได้เรียนกฎหมายมหาชนกันสักเท่าไหร่นะครับ ชีวิตประจำวันที่เราใช้กันอ่ะเราได้เราเราเราได้เข้าไปคลุกคลีในกฎหมายมหาชนมากสักเท่าไหร่ เราก็แทบไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ตัวกับมันเลยนะครับอ่ะสมมุติถ้าเราไปเรียนกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งสมมุตินะ เรียนกฎหมายอาญา เราก็เห็นชัดเลยเราดูข่าวทุกวันอ่ะคนเนี่ย ขโมยของลักทรัพย์ฆ่ากันทำร้ายกันนะมันเห็นภาพนะครับมันอ่านหนังสือแล้วมันก็เห็นภาพหรือกฎหมายแพ่งอย่างเงี้ยอ่ะกู้ยืมเงินแล้วไม่คืนนะครับทำสัญญาไว้แล้วผิดสัญญานะครับเห็นไหม มันก็มันก็มันก็อยู่รอบตัวเราใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเห็นได้อยู่รอบตัวเอาเพื่อนยืมเงินแล้ว เพื่อนยืมเงินเราไปใช่ไหมแล้วมันไม่คืนอย่างเงี้ยเอาก็ผิดกฎหมายแพ่งอะไรเงี้ยนะครับใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกฎหมายประเภทอื่นมันยังพอที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเห็นภาพได้เพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราไงมันเป็นเรื่องที่เราแบบเจอกับมันแบบทุกวันน่ะแต่พอเป็นมหาชนปุ๊บเฮ้ยอะไรวะรัฐอะไรวะกฎหมายรัฐธรรมนูญอะไรวะเนี่ยมีพรบมีลำดับชั้นของกฎหมายกฎหมายที่รัฐเป็นผู้ใช้ ระหว่างรัฐกับเอกชนอะไรวะเนี่ยงงไปหมดเลยใช่ไหม เพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวเรานะครับสาเหตุนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเนี่ย เรียนแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เรียนแล้วแบบมันจะไม่เห็นภาพ นึกภาพไม่ออก ไม่เข้าใจเนื้อหา พอพอพอมันเรียนแล้วมันไม่เข้าใจด้วยความที่มันเป็นกฎหมายที่ไม่ได้ใกล้ตัวนะครับ ก็เลยทำข้อสอบไม่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีแก้ข้อนี้นะครับ วิธีแก้ข้อนี้ก็คือ ก็อย่างก็เหมือนเดิมนะครับ อ่านเยอะๆอ่านเยอะๆอ่านเยอะๆทำความเข้าใจเยอะพยายามนึกภาพ ถ้าไม่เข้าใจอะไรนะผมบอกตามตรงยุคนี้ search YouTube ไปเลย search อ่า Google ก็ได้ search TikTok ก็ได้ ดูว่าเฮ้ยไอจุดที่เรางงเนี่ยมันมีคนมาอธิบายหรือเปล่านะครับเห็นไหมเราก็ฟังได้ หรือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนจดแล้วไปถามอาจารย์ก็ได้โอเคไหมถามอาจารย์ในจริงจะดีที่สุดด้วยซ้ำนะครับ คือพยายามเรียนแล้วทำให้ตัวเองเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะสามารถแก้ปัญหาข้อนี้ได้ นะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่สองนะครับ ต่อมาก็คือสาเหตุข้อที่สามนะครับ สาเหตุข้อที่สามก็คือ เนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะมากๆ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยกฎหมายมหาชนเป็นวิชาที่เนื้อหาเยอะนะ เนื้อหาเยอะ นะครับ แต่ผมเนี่ยผมผมผมจะบอกทุกคนแบบนี้ จริง ๆ เนื้อหามันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นโอเคไหมครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น เราแค่ต้องเข้าใจและเห็นภาพมาให้ได้นะ แต่ด้วยความที่เนื้อหามันเยอะ มันก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมอ่านยังไง มันก็อ่านไม่หมดสักทีอ่ะเออทุกคนเป็นไหมนะครับ สมมติเราเรียนกฎหมายมหาชนเงี้ยอ่านกฎหมายมหาชนก็ทำไมอ่านทำไมเนื้อหามันยังมีอีกวะเนี่ยเฮ้ยอ่านไปเฮ้ยทำไมมันมันอธิบายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยทำไมหัวข้อเดียวมันถูกอธิบายเต็มไปหมดเลยใช่ไหมกฎหมายมหาชนมันจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ พอมันเนื้อหาเยอะปุ๊บก็เอาเอาแล้วจับจุดไม่ได้แล้วเฮ้ย เฮ้ยตกลงวิชานี้มันมันพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยแล้วตกลงอ่าสิ่งที่มันจะไปออกข้อสอบได้มันจะมันจะไปออกอะไรได้วะเนี่ยแล้วที่เราต้องไปเขียนตอบข้อสอบเราต้องเอาความรู้ตรงไหนไปเขียนตอบวะเนี่ยเห็นปะ มันก็จะงงไปหมดนะครับในหัวเรามันก็จะสเปะสปะไปหมดนะครับ ซึ่งวิธีแก้ข้อนี้ผมก็มีให้นะครับ ก็คือ ทำสารบัญให้กับมันเออทำสารบัญวิชาให้กับมันซะนะครับ เวลาที่ทุกคนเรียนกฎหมายจริงไม่ใช่แค่มหาชนนะครับ ทุกวิชานะครับ พยายามเอาเนื้อหาของแต่ละวิชามาทำเป็นสารบัญดู สารบัญของเรานะ เราต้องเป็นคนทำเองนะ ลองดูว่าวิชานี้ภาพรวมคืออะไร มีหัวข้อใหญ่คืออะไร หัวข้อย่อยคืออะไรนะครับ ลองแตกเป็น mind map อะไรเงี้ยออกมา ให้เราเห็นนะครับ พอเราเห็น mind map เห็นสารบัญของวิชาปุ๊บ มันจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพรวม แล้วพอเราเห็นภาพรวมถึงแม้เนื้อหามันจะเยอะแค่ไหนก็ตาม เราก็จะอ่านแล้วจับจุดถูกอยู่ดี นะครับ โอเคไหม นะเพราะนั้นก็ไปลองทำดูนะครับสารบัญ แล้วผมคิดว่าถ้าทุกคนเนี่ยรู้สาเหตุสามข้อนี้ แล้วสามารถที่จะทำตามแก้ปัญหาตามที่ผมบอกได้ ผมเชื่อว่าวิชานี้ก็จะเป็นอีกวิชาหนึ่งที่มันไม่ได้ยากสำหรับทุกคนได้นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ สาเหตุที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สอบไม่ผ่านวิชากฎหมายมหาชนเนี่ย มีอยู่ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือความไม่คุ้นชินของข้อสอบ ข้อ สอง เนื้อหาที่ไม่ใช่เรื่องใกล้ตัว แล้วก็ข้อ สาม เนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ที่กำลังเรียนวิชากฎหมายมหาชนอยู่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ